ทำอย่างไรให้ดึงดูดผลลัพธ์อย่างที่ต้องการ หลายครั้งที่เราเสนอแนะตัวเอง ฉันรู้สึกแล้วนะ รู้สึกว่าฉันกำลังได้รับแล้ว เอ้า ฉันจินตนาการแล้วเนี่ย ฉันไม่ว่าฉันจะขอเชื่อรับหรืออนุญาต หรือฉันจะบอกเชื่อรับหรืออนุญาต ทำไมฉันยังดึงดูดไม่ได้ล่ะ ทำไมฉันยังดึงดูดผลลัพธ์อย่างที่ฉันต้องการไม่ได้ นั่นนะเพื่อนๆ เป็นเพียงการกระทำหรือทฤษฎีขั้นพื้นฐานในเบื้องต้นเท่านั้น แต่สิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้นที่พี่โอจะมาแบ่งปันในค่ำคืนนี้ก็คือ ข้อแรกเลย กฎแห่งการพยายามย้อนกลับ พูดถึงกฎแห่งการพยายามย้อนกลับคืออะไรเหรอ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆเลยนะ ถ้าคุณถูกร้องให้เดินไปบนกระดานแผ่นเดียวเนี่ยนะ ที่ปูอยู่บนพื้นเนี่ย คุณจะเดินไปบนนั้นอย่างไม่ลังเล จริงไหม ทีนี้สมมุติว่ากระดานแผ่นเดียวกันนั้นน่ะกำลังพาดอยู่ระหว่างกำแพงสองด้าน สูงจากพื้น 20 ฟุต หรือประมาณสักราวๆ 6 เมตรเนี่ย คุณจะกล้าเดินข้ามไปหรือเปล่าล่ะ ไอ้ความต้องการเดินข้ามเนี่ยจะถูกขัดขวางถูกไหมโดยจินตนาการหรือความหวาดกลัวต่อการพลัดตกลงไป ซึ่งเป็นความคิดที่มีอำนาจเหนือและจะเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะ ดังนั้นเนี่ยความต้องการหรือความพยายามที่จะเดินข้ามไปบนไม้กระดานแผ่นเดียวแล้วก็จะสะดุดหยุดยั้งถูกไหมเพื่อนๆ และความคิดแห่งความล้มเหลวก็จะแข็งแกร่งขึ้นโดยทันทีแบบอัตโนมัติเลย เพราะอะไรก็เพราะการดิ้นรนของจิตใจนั้นเป็นการทำลายตัวเองอยู่ตลอดเวลาไงล่ะ ในที่สุดก็จะจบลงด้วยผลในทิศทางตรงกันข้ามกับสิ่งที่มุ่งมา่ปรารถนาเสมอ ข้อเสนอแนะนั้นนะไม่สามารถเอาชนะสภาวะที่มีอำนาจเหนือจิตใจได้ เพราะจิตใต้สำนึกถูกควบคุมด้วยความคิดที่มีอำนาจเหนืออยู่ตลอดเวลา และมันเนี่ยก็จะรับเอาความคิดที่แข็งแกร่งที่สุดระหว่างนะความขัดแย้งสองประการ ฉะนั้นเนี่ยการทำให้จิตใจที่สงบนิ่งเนี่ยไม่สอดส่ายดิ้นรนดูจะเป็นวิธีที่ดีกว่า และถ้าหากคุณเนี่ยนะต้องการรักษาบำบัดโรคเนี่ย แต่ก็ไม่หายสักที คุณก็จะพยายามอย่างยิ่งที่จะบังคับตัวเองให้สวดอ้อนวอนและใช้พลังอำนาจทั้งหมดที่มีเนี่ย ไอ้สิ่งเหล่านี้นะคุณกำลังใช้ความมานะพยายามอย่างผิดพลาด เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าการสวดอ้อนวอนพยายามเนี่ยมันจะเป็นการบีบบังคับจิตใต้สำนึกให้ยอมรับแนวความคิดคุณนะ โดยการใช้อำนาจจิต เพราะความพยายามแบบนั้นเนี่ยก่อให้เกิดความล้มเหลวนะเพื่อนๆ และคุณก็จะได้ผลลัพธ์ในทิศทาง ตรงกันข้ามกับสิ่งที่คุณร้องขอในการสวดอ้อนวอน อีกหนึ่งตัวอย่างนะ ที่จะให้เห็นภาพชัดๆก็คือ เมื่อนักเรียนเนี่ยอยู่ในระหว่างการสอบเนี่ยขณะที่เขากำลังอ่านข้อสอบอยู่ในห้องสอบนั้นน่ะ เขาก็จะมักพบว่าความรู้ที่เขาเรียนมาเนี่ยหรือเขาไปอ่านเตรียมตัวสอบมาเนี่ย ทำไมมันหายไปไหนหมดและไม่สามารถคิดข้อสอบเหล่านั้นออกได้ ยิ่งกัดฟันบังคับจิตใจให้เฟ้นหาคำตอบนะ ก็ดูเหมือนว่าคำตอบจะห่างไกลเข้าไปทุกที แต่เวลาที่พวกเขาเนี่ยออกจากห้องสอบแล้วนะเพื่อนๆ ความกดดันแห่งจิตใจก็ผ่อนคลายลง คำตอบก็จะหลั่งไหลกลับมาอย่างจิตใจอย่างน่าใจหาย มันเจ็บปวดไหมล่ะ ตอนอยู่ในห้องสอบกลับทำไม่ได้ แต่พอออกจากห้องสอบแล้วนะคำตอบหลั่งไหลพรั่งพรู เห็นได้ชัดนะว่ายิ่งเราพยายามบีบคั้นนะ ให้จดจำสิ่งต่างๆ สาเหตุแห่งความล้มเหลว และนี่ก็คือตัวอย่างของกฎแห่งความพยายามย้อนกลับ ที่ทำให้คุณได้รับผลตรงกันข้ามกับสิ่งที่ต้องการ วิธีทางแก้ก็คือ เราก็ทำจิตใจให้ผ่อนคลาย และยอมรับความคิดอย่างใดอย่างหนึ่ง จิตใต้สำนึกก็จะทำความคิดนั้นให้ลุล่วงด้วยดี ข้อ2นะ จงหลีกเลี่ยงความขัดแย้งระหว่างจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก โดยการทำจิตใจเนี่ยนะให้ปล่อยวางอยู่ในสภาวะเข้าภวังค์ จินตนาการวาดภาพความต้องการของคุณเนี่ย ได้รับการสนองตอบซ้ำแล้วซ้ำเล่าก่อนหลับ พูดง่ายๆว่า คิดบ่อยๆและจงหลับไปด้วยความสุข พร้อมกับตื่นขึ้นด้วยความร่าเริง เหตุใดการยืนยันยึดมั่นต่อความร่ำรวยจึงล้มเหลว ดร.โจเซฟ เมอร์ฟี่ ท่านคุยกับคนมากมายในช่วงเวลา 35 ปีที่ผ่านมาเนี่ย โดยมากเนี่ยคนที่มาอุทธรณ์ทำนองที่ว่า เฮ้ยผมเฝ้าพร่ำบ่นมาเป็นอาทิตย์เลยนะ เป็นเดือนว่าขอให้ตัวเองร่ำรวยรุ่งเรือง แต่ทำไมไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยครับด็อกเตอร์พบว่าไอ้คำกล่าวว่าฉันร่ำรวยรุ่งเรืองนั่นน่ะของผู้พูดนั่นน่ะ ความรู้สึกภายในมันเกิดความขัดแย้ง เขากำลังรู้สึกว่าเขากำลังหลอกตัวเองอยู่ และชายผู้หนึ่งก็บอกกับดร.โจเซฟ เมอร์ฟี่ว่า ผมพูดย้ำกับตัวเองมั่งคั่งร่ำรวยจนเหนื่อยเลยนะ โดยสิ่งต่างๆก็ไม่เห็นจะดีขึ้นเลยกลับเลวร้ายลง เพราะผมทราบดีว่าเมื่อผมพูดประโยคนั้นออกไปมันจะไม่เกิดขึ้นจริง คีย์สำคัญนะเพื่อนๆนั่นแสดงว่าคำพูดของเขาเนี่ยถูกขัดขวางโดยจิตสำนึกนะของตัวเขาเอง แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นไปในทิศทางตรงกันข้าม ว่าง่ายๆก็คือจงหลีกเลี่ยงความขัดแย้งระหว่างจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก เพราะเหตุนี้ที่ทำให้คำยืนยันของชายผู้นี้มีผลในทางลบนะ และด้วยการแนะนำของความขาดแคลนให้กับจิตใจของเขาเนี่ย คีย์สำคัญอีกอันนึงก็คือ โปรดจำไว้ว่าจิตใต้สำนึกของคุณนั้นน่ะจะยอมรับในสิ่งที่คุณบังเกิดความรู้สึกอย่างลึกล้ำว่าเป็นความจริงเท่านั้น ไม่ใช่ยอมรับเพราะว่าประโยคคำพูดสวยหรู ดังนั้นเนี่ยความคิดหรือความเชื่อที่มีอำนาจเหนือกว่า จึงถูกยอมรับโดยจิตใต้สำนึกของคุณ ข้อที่3ปรับความปรารถนาและจินตนาการให้สอดคล้อง เพราะจินตนาการเนี่ยคือความสามารถที่มีพลังสูงสุดนะ จงสร้างสรรค์จินตนาการในสิ่งที่ดี และคุณจะเป็นอย่างที่ตัวเองวาดภาพเอาไว้ เวลาที่เรารู้สึกว่าอยากให้อะไรเกิดขึ้นเนี่ย หรือไม่อยากให้อะไรเกิดขึ้นเนี่ย จิตใต้สำนึกเคยพูดไปในไลฟ์หลายไลฟ์แล้วนะว่า จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยจะบันทึกเก็บข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่าง และไม่แยกแยะด้วยว่าอะไรดีหรือไม่ดีเขาเก็บหมดนะ แล้วก็จิตใต้สำนึกก็เหมือนกับธนาคาร เพราะว่ามันเป็นสถาบันการเงินแห่งจักรวาลนะเพื่อนๆ ที่จ่ายดอกเบี้ยอย่างงดงาม ต่อสิ่งที่คุณนำไปฝากหรือประทับประทาบมันลงไว้ ไม่ว่าจะเป็นความคิดแห่งความร่ำรวยหรือความยากจน ฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องตระหนักให้ดีว่าเรากำลังจะพูดรู้สึกและคิด ในสิ่งนั้นน่ะเป็นสิ่งที่เพื่อนๆต้องการจริงๆหรือไม่ ไลฟ์ทุกไลฟ์คลิปทุกคลิป พอดแคสต์ทุกพอดแคสต์พี่โอตั้งใจกลั่นกรองทำการบ้านมาอย่างดี ใช้ประสบการณ์ส่วนตัวที่ได้รับมาแบ่งปันเพื่อนๆ ฝากกด Subscribe กดติดตามในช่อง YouTube และ Facebook แล้วเจอกันในพอดแคสต์หรือไลฟ์สดต่อไป ช่วงนี้ก็ขอเป็นพอดแคสต์ก่อนนะ พี่โอกำลังมี passion กับพอดแคสต์แล้วเจอกันในพอดแคสต์ตอนต่อไป สวัสดีครับ